พี่ต่อมเลี้ยงเหรอ
อร่อยปะเนี่ยพี่ตาม
เอออร่อยเปล่า
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวนึกว่าพี่กินทุกวัน
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ได้เยอะปะเนี่ย
โดนหลอกแล้วโดนหลอกแล้ว
โดนจะหลอกมันปวดใจลึกลงไปในเซลล์ประสาท ปีไอ้เงินทั้งทองที่พี่ต้อง
แล้วมันก็รอกินพอเมื่อวันละ
เอาพี่สั่งเลยผมลงมาทำมาม่าเหรอ
อ่ะ
โอ้ไม่อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวออฟฟิศเมจิกมันเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกว่า แนวญี่ปุ่นอ่ะ คือฝึกฝึกการฝึกการกินเส้นก่อนไปเกาหลีใช่ป่ะ เออ
เกาหลีกินแต่เส้น
เออ ไป พี จี ซี เกาหลีกินแต่เส้นกัน อันนี้คือ ไม่ได้แบบไม่มีตังค์หรือไม่มีอะไรนะ คือฝึกไว้ซ้อมไว้ ไว้ไปกินที่ เกาหลี เฮ้ยหูยดิ เย็นเลอร์ไส้ของชีส
เอ็มเอแล้วติดต่อว่า
กูเข้าใจแล้วทำไมกินมาม่า
เอ็ม
มึงใส่ไส้กรอกซะขนาดนี้น่ะ มึงสั่งข้าวเลย
ฮัลโหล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 เมื่อไหร่พวกมึงจะลงมาเนี่ยให้พวกเด็ก ผมพวกมึงตั้งแต่อ่ะ
ปลุกตั้งแต่กี่โมง
เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมง
แล้วใครตื่น
ไม่มีใครตื่น
รอเนี่ย รออะไรเนี่ย รอเยี่ยวน้ำเหรอ
ถ่ายทำไม
รอเยี่ยวน้ำเหรอ
ไม่ใช่
มึงตื่นนี่หรอพ่อ
ถ่ายทำไม
เอาถ่ายไปดิบรรยากาศจากบล็อกวะวะ
ไม่ใช่ ที่มาให้สองที
มึงเล่นตัวค้างที่ไหนเต้
แป๊บนึงไม่เห็นไม่ไม่รู้ตัวครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
แต่มิวสิกเดินไปไล่เราเหรอ
อ่า
คิดว่า
ไกลนะมันจะเดินมาจริงๆ
มีเยี่ยมเยี่ยม
เล่นไหวเต็มที่ ขอสักสองไก่นะไข่นะ
ตองมันน่าจะเด็กมาตอง
ไม่ต้องเปิดจุดแล้วนะ
ไอ้เงียบดิ
มันจะได้มันจะได้ไม่รู้ที่ต่อ
เย่
ตัวเดียวมาตัวเดียว
โอเค เดินมาเตือนเราแล้วล่ะเว้ยนะผมก็เดือดแล้ว
โอ้ยเยี่ยมตายตัวเดียวไม่ตายอ่ะ ขวาเนาะขวาเนาะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ผู้มูผู้มูเหลือกี่ตัวตัวหรือสอง
เหลือสองเหลือสองปะ
ไอ้บุรีรัมย์ไม่มีรถนะไม่ต้องไปวัดกับมันนะให้มันให้มันลงไปตีบ้านนี้ให้เรา
ทำได้ ต้องอะไรขวาได้ต้อง
พยายามเช็ค
ต้องสโมกเหรอเต้
อ่า
ไม่เห็นปะมันเป็นสโมกอ่ะ
ไม่เห็นเอทีตายเท่าไหร่วะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันทะลุไปหลุมนะเว้ย
เออ
พี่เอ็มอยู่ไหนอีกวะเหี้ย
ไปตรงมึงเลยเหรอ
หินหน้าหินหินมีม้ามืออ่ะซ้ายมืออ่ะไอ้ขวามืออ่ะ เออสวย
มันจะวิ่งข้ามถนนเต้มันจะวิ่งข้ามถนนเต้ข้ามถนนข้ามถนนข้ามถนนจะวิ่งข้ามถนนจะวิ่งข้ามถนน ไอ้เต้มันต้องวิ่งลงมาหากูว่าเต้วิ่งลงมาหาพี่เลยเต้เดี๋ยวต้องไปพร้อมกันมึงไม่มีรถอ่ะ
เออเอาหนึ่งผมสโมกชัวร์นะ
ไอ้เนินใกล้เนินใกล้แล้วเนินใกล้แล้วเนินใกล้แล้ว
ตัวค้ำ
เนินนี้เนินนี้เนินเนินใกล้เลยเนินใกล้เลยเนี่ยเนินเนี้ย
กูไม่ได้อยู่เพื่อน
เจ็บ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 ตัวตัวใกล้ให้
โอ้เน็ตมาตองเน็ตมาเพื่อนมานึงเน็ตมา
มาไหนได้
ตัวตัวใกล้ให้กูว่า
จะรับมันจะถอยจะรับ โอเค
รับรอรับรอรอรับมัน
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บคิวเล่นหน่อย
รอรอ
ค่อยๆตองอย่าน็อกตอง
เล่นหน่อย โอ้ย
ไม่ได้
เออนี่แม่งมาแล้วไอ้เชี่ย ว่าแล้ว
หน้าใกล้หัวสองตัวหรอก เหี้ย
โอ้ยไม่ได้ว่ะเฮียมันโดนเนียนตีทางเนี้ยกูว่าแล้วยากว่ะเฮีย
อยู่ในหลุมพี่โอ๊ตสองตัวขวาตัวหนึ่ง
หลังเข้าเน็ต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 
ทำอะไรไม่ได้เฮียมันเนียนมันตีอะไรเนี่ยสู้ไม่ได้หรอกอะไรเนี่ย กูว่าได้ส่วน
ต้องถอยไปแล้ว
ไม่เนียนหน้าใกล้มึงสองตัวเลย
เออมันมันดูไม่ได้ไม่กูบอกแล้วมันยิงกบกูเยอะ มันไม่ออกมาชิดได้สบายเฮียมันยิงกบกูเยอะเว้ย
กูก็มาเล่นแล้วไงตรงเนี้ย
แต่มันไม่ทันไงมันไม่ช้ามันช้าไปแล้วเว้ยถ้าถ้าถ้าแบบว่าถ้ามันเราแบบเรามาดูช่วยกันดูแต่แรกอะ
โอ้ท้าย
มันได้เว้ยพอพอพอพี่เหี้ยมันมันไม่มีรถกูเจาะยางไปอยู่มันต้องเดิน
แล้วก็
เอาถ้าถ้ามันถ้ามันถ้าถ้ามันไม่ทันแล้วมึงถอยมาได้ปะ
ได้ก็เมื่อกี้เหมือนกูพูดว่าอะไรอ่ะมึงได้ เอฟ สิบไปละเหมือนกูจะไปกูไม่อยากรับตรงนั้นแล้วอ่ะเมื่อกี้คือเหมือนแบบกูไม่อยากรับแล้วอ่ะไม่รู้กูพูดอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะลองฟัง
คือถอยยังไงก็ไม่สวยเว้ยถอยยังไงก็ไม่สวยมึงต้องคือหนึ่งเลยมึงต้องบล็อกให้เขาไม่ออกจากบ้านมาได้เลยอ่ะนึกออกปะ
ถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นมันถ้างั้นต้องจังหวะแรกเลยถ้างั้นอ่ะ
มันก็ต้องมาเล่นสามคนแต่แรกแล้ว มันต้องมาเล่นสามคนแล้วจังหวะนั้นอ่ะ
มันต้องบล็อกอย่างนั้นเลยมึงจะมึงต้องบล็อกให้เขาไปตีทางบ้านนู้น
ถ้างั้นมันต้องจังหวะแรกแล้ว
ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเดินมาก่อนแล้วเราค่อยมาบล็อกเว้ย
เนี่ยมันต้องมาเล่นตั้งแต่แถวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยเล่นเล่นเล่นตลอดอ่ะรถจอดปิดเล่นแม่งเลยต้องโผล่เล่นกับมันตลอดเว้ยเพราะถ้ามันเนี่ยไหลมันเนี่ยมันดูดูดูลายมันไหลดิเนี่ย ควยยิงกูโผล่ดูคนเดียวเนี่ยมันยิงกูเจ็บมันเดินเนี่ย ควยเดินมาชิดโคตรง่ายเฮีย แล้วขึ้นมาตบ
สุดท้ายแล้วเราปล่อยเขาเล่นฟรีเว้ย
option option กูอะเยอะเด็ดเยอะ
คือมัน มันตีเราอยู่แล้วทางเนี้ยมึงถามว่าขวามันจะมีใครวนมาอีกเหรอวะมึงถามเว้ย
เออ ไม่ไอ้ขวาถามว่าดูได้ไหมได้เว้ยแต่เราไม่
ไม่แต่ตองมันก็ดูได้ป่ะขวา
แต่เราไม่มีใครเล่นไงนึกออกปะล่ะไม่เล่นไม่มีใครเล่นกับทางเอ็มเอสซีเลยเว้ยไอ้เต้ไปนอนเนียน เหมือนเราแบบเราเล่นกลัวพลาดอะเหี้ย แต่ทั้งที่เทียโซนข้างบนนั่นเป็นของเราหมดเลย
โซนขวามันว่า
แม่งเราได้ไปยันขวาสุดเลยด้วยซ้ำ และอีกอีกครึ่งหนึ่งของครึ่งวงก็ของเราแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครเล่นได้เหี้ยเรากดได้หมด เหลือแค่พลาดเนี่ยเนี่ยเหลือแค่ไฟเนี้ย มึงชนะมึงก็แชมป์แล้ว ถูกปะ
ถูก
มึงชนะไฟเนี้ยไงมึงก็แชมป์เหี้ย